พิเชษที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่พ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยนะครับก็ต้องรับผิดชอบทั้งแพ่งและอาญาอาญามาตรา157นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบโทษสูงสุดจําคุกไม่เกิน10ปีปรับไม่เกิน300 00นบาทนะครับหรือทั้งจําทั้งปรับส่วนคดีทางแพง่งความเสียหายเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่เอาไปแจกเท่าไหร่จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทศศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6นิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของฟ้าผ่าเปรี้ยงนะครับรองประธานสภานะครับซึ่งปรากฏว่าอยู่ในพักเพื่อไทยนะเป็นผู้บริหารระดับสูงของทังฝั่งเพื่อไทยพ้นจากการเป็นสอสเพราะนะครับโยกงบประมาณ ภาษีของประชาชนไปใช้ประโยชน์นเพื่อหวังผลในส่วนของการเลือกตั้งซื้อสิทธิ์ขายเสียงก่อนการเลือกตั้งจนเป็นที่มาของสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่บ้านของเราเองมีงบแค่8,000ล้านนะครับจะมาลื้อรั้วบ้านทำไมเราเพิ่งตรวจรับนะครับเมื่อกลางปี267 7นะครับ เราใช้ฟรีมา5ปีนะครับโดยที่ไม่มีการซ่อมแซมไม่มีการปรับปรุงใดๆทั้งสิ้นพื้นที่ใช้สอยของสภาผู้แทนราษฎร4แสนตารางเมตรครับถ้าจะให้สมดุลกับที่จอดรถเนี่ยนะครับจะต้องมีที่จอดรถถึง7,000คันวันนี้เรามี3,000คันนะครับผิดกฎหมายนะครับแล้วสาราแก้วเนี่ยนะครับจะต้องอทําให้มันเกิดประโยชน์ให้สมดุลกับอ,อนุสาวรีย์ที่จะมาตั้งต้นปีหน้า ห้องประชุมวอประมาณมันลําบากมากมันไม่มีที่วางเอกสารมันมันมีจอคอมพิวเตอร์ที่บางหน้าจําเป็นจะต้องปรับปรุงห้องก็ประมาณให้เหมาะสมกับการประชุมก็ประมาณที่ยาวนานแล้วก็นั่งทุกวันห้อง4 d ดีห้องแอนิเมชั่นฉายหนังให้พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมชมสภาดูประวัติศาสตร์มันลําหน้าไม่ได้หรอครับมันทันสมัยไม่ได้หรอครับสภาผู้แทนเนี่ยท่านผลิตครับ ถ้าท่านเก่งจริงอ่ะท่านตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงต่างๆสิครับที่บ้านของเราเองมีงบแค่แปดพันล้านจะมาลื้อรั้วบ้านทําไมนี่มันคือบ้านของเราดิฉันเลยอายค่ะอายที่สภามีงบประมาณเหล่านี้ประชาชนก็วิาพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่สมเหตุสมผลไม่ไม,ไม่เป็นไรครับก็ไปยื่นที่ไหนก็ไปนะครับแล้วผมพร้อมที่จะไปตอบทุกที่นะครับหน่วยงานของนิติบัญญัตินี่นะครับอ่าเป็นเสาหลักของประเทศ สาหลักหนึ่งนะครับซึ่งเราก็าได้งบประมาณ8,000กว่าล้านเนี่ยเทียบกับกระทรวงทุวงกลงอื่นๆเนี่ยมันน้อยมากนะครับมันน้อยมากสําหรับการเผยแพร่ประชาธิปไตยสําหรับสถาบันที่ประชาชนเลือกมาผมผมคิดว่ามันควรจะพร้อมกว่าน,นี้นะครับที่จะเป็นาปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนงบต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อความมั่นคงเพื่ออนาคตของฝ่ายนิติบัญญัติครับงบทุกอันเนี่ยนะครับ มีเหตุผลทั้งหมดการบริหารนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับก็ทําด้วยความรอบคอบแล้วก็ตระหนักนะครับในความจําเป็นถ้าไม่ชี้แจงเนี่ยนะครับสภาก็เสียหายบุคคลในวงสภาก็เสียหายนะครับว่าเออคุณก็กล่าวหาฝ่ายเดียวนะครับซึ่งคุณก็ไม่เข้าใจนะครับแล้วกอ็ออกสื่อออกอะไรไปเนี่ยทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติเสียหายนะครับคือไม่มีตัวแทนของสภาซึ่งผม ในฐานะที่เป็นผู้บริหารอยู่ตรงนี้นะครับก็พยายามที่จะทําความเข้าใจนะครับกับท่านสมาชิกนะครับตามที่ทําได้ถ้าไม่พูดเนี่ยสภาเสียหายนะครับแล้วแล้วจะไปตอบที่ไหนครับจะจะลงไปอยู่ข้างล่างก็ในฐานะสมาชิกนะครับอ่ามันมันมันไม่มีที่จะพูดตั้งอย่างต่อเนื่องอันจะทำอื่นหรือพรรคการเมืองที่ผู้ถูก้องสังกัดได้รับประโยชน์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทรนราษฎรในครั้งต่อไป ถือได้ว่าผู้ถูกรองทําการเสนอและแปลยติโครงการทั้ง3ที่มีผลให้ผู้ถูกร้องมีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ,อ้อมในการใช้งบประมาณรายจา่ายประจำปีงบประมาณพศ2 5 6 9มิใช่เป็นเพียงการดำเนินการรัชการประจำอยา่างปกติในกิจการของรัฐสภาไม่เข้าข้อยกเว้นตามรัฐนูลมาตรา185อนุสผู้ถูกรอง ยงเป็นผู้กระทําการฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา1 4 4วรสวรสองศารรัฐธรรมนูนต้องสั่งให้ผู้ถูกรองสิ้นสุดสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎนนับแต่วันที่สารรัฐธรรมนูญมีคำนิฉัยคือวันที่1สิงหาคม2 5 6 8และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกรองเมื่อสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษอนของผู้ถูกรองสิ้นสุดลง ทำให้มีตําแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราศฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลงและต้องดำเนินการตราพษษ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 ักกิจกาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งขึ้นแทนตําแหน่งที่ว่างภายใน45วันนับแต่วันที่ตําแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราศฎรว่างลงตามรัรมนูนมาตรา105วรรคหนึ่งอนุหนึ่งประกอบมาตรา102จึงให้ถือว่า วันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลงคือวันที่สารรับนูลอ่านคำวิจัยให้แก่คู่นีฟังโดยชอบตามพร้อญยัดประกรอบรับนูลว่าโดยวิธีพิจารณาของสารรัฐธรรมนูญพศ2 5 1 1มาตรา76วรรคหนึ่งที่มันอยติให้คำวิจัยของสารนูลมีผลในวันอ่านคือวันที่หนึ่งสิงหาคม2568มีประเด็นพิจารณาต่อไปว่า เมื่อวิชัยให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องแล้วจะต้องเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาเท่าใดเห็นว่าการกําหนดระยะเวลาของการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งซึ่งเป็นสิทธิทางการเมืองอย่างหนึ่งที่มีความสําคัญอย่างยิ่งต่อผู้อาสาเข้ามาทําประโยชน์แก่บ้านเมืองในฐาน,นะผู้รับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องพินาให้เป็นไปตามหลักความได้สัดส,ส่วนพอเหมาะพอควรระหว่างพฤติการและความร้ายแรงแห่งการกระทาให้ได้สัดส,ส่วนกับโทษที่จะได้รับซึ่งเป็นการจำกัดสิทธิของบุคคลเมื่อร่างพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ2569อยู่ระหว่างการพินาของคณะกรรมการวิสามันพิจาร่างพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2169 สภาผูแ้แทนรัศดรยังไม่ได้มีผลบังคับใช้ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อการใช้งบประมาณของแผ่นดินจึงให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกรองมีกำหนดเวลา10ปีนับแต่วันที่สารรัฐนูญมีคำาวิัยอาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นจึงวิฉัยว่าผู้ถูกรองกระทำการฝ่าฝืนรัฐธนูญมาตรา หนึ่งร้อยสสี่วรสองให้การเสนอการปรียติหรือการกระทำด้วยประการใดๆเกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชนและประชาชนในการปกครองระบอบชาธิไตยโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาไตยอันมีภาษาทรงเป็นประมุขและโครงการส่งเสริมบทบาทสตรีทางการเมืองในระบอบประชาไตยอันมีภาษาทรงเป็นประมุขในงบประมาณปีพศ .2569 เป็นอันสิ้นผลและวิจัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้ทแทนรัศดรของผู้ถูกครองสิ้นสุดลงตามรัฐมนุนมาตรา144วรรค3านับแต่วันที่ศาลรัฐมนตมีคำวิจัยคือวันที่1สิงหาคม2568และให้ถือว่าวันที่ศาลรัฐมนุนอ่านคำวิจัยให้แก่กุนีฟังโดยชอบตามระัดประกอบรัฐมนูลว่า้วยวิธีพนาของศาลรัฐมนูลพศ2 5 1 1มาตรากิจโศกวรรหนึ่ง ที่มันอยากให้คำวิจัยของสารรัฐนูลมีผลในวันอ่านคือวันที่1สิงหาคม2568เป็นวันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทรนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลงตามรัฐนูลมาตรา 105. 1 5 5วรรคอนอนุหนึ่งประกอบมาตรา102และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องมีกำหนดเวลา10ปีนับแต่วันที่สารรัฐนูล มีคำวิชัยถ่ายทอดสดเลยนะครับแล้วก็ตามคำวิชัยเป็นไปตามที่เราได้ยื่นไปนะครับสืบเนื่องมาจากที่ผมเคยอภิปรายในสภางบวาระหนึ่งนะครับเรื่องการมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณนะครับในการแปรยตินะครับซึ่งขัดต่อนรรมนูญมาตรา144ตามที่ได้ยื่นคำร้องไปนะว,ว่าสสเนี่ยไม่สามารถมีส่วนเกี่ยวข้องกับการ แปลงบประมาณลงในเขตพื้นที่ตัวเองได้คือทางตรงหรือทางอ้อมนะครับซึ่งก็เป็นไปไปตามที่ได้เคยแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วครับแล,แล้วตอนนี้ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ภายในส5้าวันตามคำพิพากษาครับก็นับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมภายใน45ิวันครับตอนนี้ก็คือผลออกมาแล,แล้วคือว่าทางด้านของมิเชลน,นีก็คือหลุดตำแหน่งแลวตอนนี้เราได้มองไหมคะว่าเราจะไป ตรวจสอบในเรื่องการใช้งวบของใครอีกบ้างมีใครเข้าข่ายบ้างไหมครับอ๋อก็อตรงน,นี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ท่านรองประธานเชษได้ได,ได้ดำริเอาไว้นะครับแล้วก็ทางข้าราชการสภาเนี่ยก็ก็คงลำบากใจนะครับที่จะทําแล้วมันสุ่งเสี่ยงต่อการขัดรัฐมนูญน,นะครับก็มันไม่ใช่อูทีนที่ฝ่ายประจำทำปกตินะครับมันเป็นโครงการที่ มันมีความพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อติดตามการออพิจารณางบประมาณปีนี้นะครับก็พบว่างบของสภาเนี่ยมีการถูกตัดไปในจำนวนน่าจะเป็นประวัติการนะ700กว่าล้านนะครับในโครงการขนาดใหญ่มีทั้งตัดทั้งลดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ไม่อยากให้ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับฝ่ายที่ออกกติกาฝ่ายที่ ตรวจสอบการใช้โมานของฝ่ายบริหารเนี่ยมาเป็นซะเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าการทํางานของผมในฐานะสมาชิกผนรัศดรเนี่ยก็สำาิดผลไประดับหนึ่งนะครับเป็นการป้องกันในอนาคตด้วยนะครับว่าถ้าเกิดใครอยากจะมามีส่วนได้ส่วนเสียของโมงานบิ๊กเต้นโมานเนี่ยก็ต้องต้องระวังมากๆนะครับเหลือเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยมีจริง พระสยามเทวาธิราชคุ้มครองคนไทยทั้งประเทศนะครับนายพิเชษเชื้อเมืองพานนะครับรองประธานสภานะฮะโยกงบสารให้หลุดจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วมันก็จะโยงนะครับจากสารรัฐธรรมนรูญวินิจฉัยอย่างนี้มาตรา144ที่นายชาญชัยทนายนกเขาจตุพรและอีกหลายท่านนะครับไปลองที่สารร,รัฐธรรมนูญโยกงบนะฮะ ที่รัฐธรรมนูญปี60เขียนไว้แล้วว่านักการเมืองเนี่ยมันชอบเอางบนะฮะที่จะไปใช้จ่ายจ่ายหนี้ทกสจ่ายหนี้อะไรนะครับโครงการต่างๆเนี่ยมันจะมาหาเสียงประชาชนก็ไม่รู้อีโหน่อีเน่เมื่อมึงให้กูหมื่นหนึ่งกูก็เลือกมึงอีกฮะผลสุดท้ายปับ๊บมาตรา144นะครับสอสอฝ่ายรัฐบาลทั้งหมดมีอนุทินรอดนะฮะสว ที่ร่วมโบวตหมดนะครับมันจะล้างไพ่ประเทศไทยหมดเลยโอ้โหนะครับประเทศไทยครับเหลือเชื่อครับเกิดมาไม่คิดเลยนะครับว่าจะมีวันนี้รัฐธรรมนูญสารรัฐธรรมนูญล,ล้างนักการเมืองโกงล้างนักการเมืองซื้อเสียงประเทศไทยนะครับไม่เกินอีกสิบปีครับเทียบเท่าเวียดนามเทียบเท่าสิงคโปร์ครับจาก สิงคโปร์เวียดนามย้อนหลังไปนะครับ4-50ปีเป็นลูกไล่ของประเทศไทยแต่ของเรามีแต่นักการเมืองเลวข้าราชการโกงครับคอร์รัปชันกันชิบหายไววอดหม่อมราชวงศ์คึกนิดปลาโมดบอกไว้ว่าถ้าไม่มีนักการเมืองเลวข้าราชการชั่วนะครับเอาแบงค์ห้าร้อยเนี่ยปูเนี่ยเต็มขวานทองเลยสมัยก่อนยังไม่มีแบงค์พันศาลนมนุญได้มีคำพิาพากษาอย่างเป็นทางการออกมา ในแกลบควาพิพากษาก็คือว่าประโยกกงบประมาณนะครับโดยพรรคก้าวไกลนะครับหรือพรรคประชาชนเนี่ยไปทําการยื่นฟ้องต่อสารธรรมนูญกรณีความผิดตามมาตรา144นะครับคือเรื่องของการแจกเงินโยกงบประมาณนะครับไปใช้ประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงรายสิ่งที่ตามมาสารธรรมนูก็ตัดสินนะครับให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับพ้นจากการเป็นสสตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นมา แล้วก็พ้นจากการอรองการเป็นอรองประธานสภาผูแ้แทนรัษฎรในทันทีในฝั่งของก้าวไกลก็บอกว่าไม่สนุนิติสงกรามนะแต่สิ่งที่พิเชษทำเนี่ยมันคืออะไรฮะมันคือการทุจริตและคอร์รัปชันดูนะเป็นคนยื่นเองแ,แท้ๆนะเพราะอะไรที่ตัวเองได้ประโยชน์เอาตัวเองเสียประโยชน์โยนไปนิติสงคง์งูสงครามนุน่นะครับทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำนะนะนะในกิสิ่งที่เราเห็นข้อแรก ในขณะที่เรื่องของมาตราน144นะครับที่ค้างอยู่ที่ปปชนะครับซึ่งปปชบอกว่าจะดำเนินการส่งฟ้องก่อนวันที่9สิงหาคมพุทธศักราช2568หลังจากที่รับคำร้องมาตั้งแต่เดือนเมษาปลายเมษาไปต้นมาบอกประมาณวันที่9สิงหาเนี่ย ก็จะครบ60วันแต่ไปย้อนดูคดีนี้โอ้โหเกิดมาตั้งแต่ปี2557เดิือนกุมภาพันธ์ละมักการาละแล้วก็ปปชก็มีคำร้องนะครับแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการไปยังรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินปรากฏว่ายังคงมีการฟื้นการกระทำพอคดีของพิเชษนะครับถูกตัดสินปุ๊บเนี่ย ก็สะเทือนไปทั้งข้ามรี e e สสสวเลยเพราะคดีของพิเชษเนี่ยนะครับเป็นตัวแบบที่มีการโยกกงประมาณนะครับไปซื้อเสียงอ่ะพูดง่ายง่ายนะครับแล้วสารสั่งตัดสิทธิต่างการเมืองพ้นจากตาแหน่งในทันทีและในหมุงก็เขียนไว้จะต้องตัดสินภายใน15วันนะครับ ในคดีลักษณะเดียวกันก็ณีแจกเงินนะครับครมเศรษฐาคอรมอรุม้งอิง,องสอสอสอวอก็กระทําในลนักษณะเดียวกันนีมูลค่าเงินยกแรก3,800 0ล้านบาทแล้วก็เพิ่มเติมอีก1,800 0ล้านบาทนะครับนั่นหมายความว่าจะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและอาญาซึ่งที่ผ่านมา t d r i ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทางปปชเองก็เคยมีการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการว่าการการทำดังกล่าวผิดรัฐธรรมนูญผิดพรบรวินัยการเงินกลางและผิดพรบรเงินตรานะครับแต่พรบรเงินตราเขาไม่ได้ทำเขาผิดรัฐธรรมนูนและผิดพรบรวินัยการเงินกลางนะครับคราวนี้ที่ผมบอกว่าสั่นสะเทือนนะะไปทั้งสภาล่างสภาบนและก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ทำไมต้องเรียกว่าเป็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เพราะเป็นการกระทําความผิดครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560ระบุไว้ในมาตรา144ว่ากระทำไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องการแจกเงินเอาเงินที่ใช้ในการจ่ายหนี้จะเอามาแจกเพื่อหาเสียงเลือกตั้งกระทำไม่ได้เลยไว้ง่ายแต่ รัฐบาลเศรษฐารัฐบาลอุงอิงสอสอสอวอกระทำอย่างอุกอาจไม่สนคำเตือนนะครับต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่เตือนอย่างเป็นทางการไม่สนในเรื่องของ tdi เตือนไม่สนกรณีธนาคารแห่งประเทศไทยเตือนมององค์กรเหล่านี้เป็นอุปสรรคเป็นปฏิปักษ์และเป็นศัตรู พิเชษก็ทํำในษณะเดียวกันที่วัยพอก้าวไกลนะครับพักส้มหรือพักประชาชนเป็นคนล่าหลายชื่อแล้วก็ส่งฟ้องศาลกอ่อนศาลจึงจําเป็นต้องตัดสินภายใน15วันทั้งที่กรณีพิเชษนั้นเกิดขึ้นทีหลังและจนขณะที่ผมทําคลิปอยู่ขณะน,นี้พักเพื่อไทยไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆมีแต่ประธานวิบของพักเพื่อไทยออกมาบอกว่าเตือนพิเชษแล้ว อย่าทำอย่าทำแต่ก็ยังทำอยู่แต่ไม่แสดงความรับผิดชอบต่อการกระทําในนามของพรรคการเมืองของตัวเองและไม่มีการขอโทษในกรณีดังกล่าวผมเรียนหุ่นส่วนฮนะถ้าเทียบกับการรัฐประหารนะครับถ้าพวกนี้ยโดนกันไปแถวเนี่ยฟังแล้วขนลุกนะหนึ 1, ่งพันกับห้าสิบหกคนจะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญา พิเชษที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่พ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยนะครับก็ต้องรับผิดชอบทั้งแพ่งและอาญาอาญามาตรา157นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน10ปีปรับไม่เกินส0 0 0สนบาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนคดีทางแพง่งความเสียหายเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่เอาไปแจกเท่าไหร่จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนะ เอาไปจ่าย5 0 0แสนก็ต้องรับผิดชอบ5 0 0แสนจ่าย5ล้านก็ต้องรับผิดชอบ5ล้านซึ่งมันจะมีพรบฟอกเงินอีกญาติพี่น้องครอบครัวจ,จะต้องรับผิดชอบในการกระทำความผิดดังกล่าวด้วยเพราะเป็นความผิดต่อรัฐทรัพย์สินของรัฐตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นั่นหมายความว่าในเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเรื่องของพิเชษเป็นตัวแปรต้นนะครับ ยังมีคดีอาญาคดีแพ่งตามมากรณีสสสวคอรอมเศรษฐาและอุ่งอิงเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับข้าราชการอีกจำนวน1,000กับ56คนจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเช่นกันนะครับถ้าเทียบกับการรัฐประหารรอบนี้ผมว่านักกว่าการรัฐประหารด้วยซ้ำไปทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทําใครทำำํากรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้นขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ